เจาะทำเลน่าอยู่ตามโครงการรถไฟฟ้าในอนาคต เผลอแป๊บเดียวกรุงเทพของเราก็มีรถไฟฟ้าให้บริการตั้ง 10 สายแล้ว ล่าสุดก็คือรถไฟฟ้าสายสีชมพู ที่เพิ่งเปิดบริการทดสอบเสมือนจริงให้เราไปลองนั่งกันแบบฟรีๆ โครงการรถไฟฟ้า 7 สายที่จะเปิดให้บริการในเร็วนี้ การรถไฟฟ้าขนส่งแห่งประเทศไทยกำลังดำเนินการก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้า 7 สายใหม่ ในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลซึ่งได้แก่ โครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพู เส้นแนวทาง ช่วงแคราย มีนบุรี และส่วนต่อขยาย ช่วงสถานีศรีรัตน์เมืองทองธานี โครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลือง แนวเส้นทาง ช่วงลาดพร้าว สำโรง โครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม แนวเส้นทาง ช่วงบางขุนนนท์ มีนบุรี โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้ แนวเส้นทาง ช่วง